ถ้าคุณอยากเป็นที่จดจำนะครับ หรือว่าถ้าคุณฉีดน้ำหอมแล้วเนี่ย ทุกคนจะจำกลิ่นของคุณได้และจำคุณได้อย่างแน่นอนนะครับ เหมือนมีสปอตไลท์ส่องมาที่คุณนะครับ คุณต้องดูคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ เจ็ด น้ำหอมนะที่จะทำให้คุณเป็นที่จดจำนะครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแชร์นะครับ เจ็ด น้ำหอมนะครับที่จะทำให้คุณเป็นที่จดจำนั่นเองนะครับ ก็ขอจำกัดความก่อนแล้วกันเนาะว่าน้ำหอม เจ็ด กลิ่นนี้เนี่ยมันเป็นกลิ่นประมาณไหนแล้วก็เป็นกลิ่นแบบไหนแล้วกันเนาะเพราะว่าน้ำหอมที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยจดจำเราได้เนี่ยแม้แต่ว่าเราใส่แมสหรือว่าเราใส่หน้ากากอนามัยเองก็ตามเนี่ยกลิ่นมันก็จะมีความทะลุทะลวงนะครับกลิ่นมันจะมีความรุนแรงแล้วก็จะกลิ่นเป็นกลิ่นที่แบบโชยกลิ่นออกไปหาคนอื่นได้ ง่ายแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบทุกคนได้กลิ่นแหละแล้วทุกคนจะจำได้เลยว่านี่คือน้ำหอมของคุณอะไรเงี้ยสมมติว่าเวลาที่คุณไปเจอเพื่อนหรือว่าไปเจอใครก็ตามที่รู้จักคุณอะไรเงี้ยเมื่อคุณฉีดน้ำหอมที่แบบเป็นกลิ่นที่แบบรุนแรงเป็นกลิ่นที่แบบ ทุกคนจำได้อะไรเงี้ยเออทุกคนน่าจะเห็นภาพนะว่าแบบเวลาที่คุณฉีดไปแล้วเนี่ยเพื่อนของคุณเนี่ยจำได้ว่าอันเนี้ยคือกลิ่นคุณโดยที่แบบคุณยังไม่เดินมาแต่ว่ากลิ่นน้ำหอมมันโชยไปแล้วเนี่ยเพื่อนของคุณจะจำได้หรือว่าคนรู้จักของคุณจะจำได้เลยว่ากลิ่นนี้แหละคือตัวคุณนะครับแล้วก็ทุกคนจะจำกลิ่นของคุณได้อะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะเป็นกลิ่นที่แบบมีความกระจายตัวรุนแรงกระจายตัวได้ดีอะไรประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของกลิ่นเนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคไปเริ่มที่กลิ่นแรกกันเลยครับ ขอเริ่มจากที่ น้ำหอมคนไทยก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าผมมีน้ำหอมคนไทยทั้งหมดสองกลิ่นในคลิปวิดีโอนี้นะครับขอเริ่มจากตัวนี้แล้วกันนะครับนั่นก็คือ Journal นะครับ Mango Sticky Rice นะครับเป็นกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองครับจากแบรนด์ของ Journal ซึ่งผมรู้สึกว่า แค่กลิ่นก็ยูนิคแล้วนะแค่กลิ่นถ้าคุณฉีดไปไหนก็ตามเนี่ยเพื่อนของคุณหรือว่าคนรู้จักของคุณเนี่ยจะได้กลิ่นกลิ่นนี้แน่นอนแล้วก็จะจำคุณได้ทันทีนะครับเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ยูนิคมากๆแล้วก็แน่นอนนะครับไม่มีใครกล้าฉีดน้ำหอมกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงออกไปข้างนอกอยู่แล้วนะครับซึ่งผมก็เคยฉีดแหละแต่ก็แบบ ไม่ได้เป็นที่จดจำหรือว่าแบบไม่ได้อะไรมากเพราะว่าแบบเราก็ทุกวันเราก็ไม่ได้เจอเพื่อนเนาะแล้วยิ่งช่วงเวลาแบบนี้ด้วยนะครับก็อาจจะแบบออกไปเจอคนแปลกหน้าหรือออกไปเจอคนที่เราไม่รู้จักอะไรเงี้ยเขาก็แบบอาจจะไม่กล้าทักเราอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าคุณฉีดบ่อยๆแล้วถ้าคุณไปเจอเพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนของคุณจะจำได้แน่นอนเพราะว่าไม่มีใครฉีดกลิ่นน้ำหอมข้าวเหนียวมะม่วงอยู่แล้วนะครับเป็นกลิ่นที่ยูนิคแล้วก็ในตัวกลิ่นอ่ะถือว่ากระจายตัวได้ดีแล้วก็ติดทนนานมากๆนะครับ ตัวที่สองนะครับขอฉีดลองหน่อยละกันนะครับเพราะว่าเป็นกลิ่นน้ำหอมคนไทยที่ผมก็ รีวิวไปแล้วนะครับในช่วง เอ่อถ้าจำไม่ผิดน่าจะสิ้นเดือนเดือนที่แล้วมั้งกลิ่นนี้ก็คือ My Perfume นะครับ Close Your Eye and I will kill you in the rain นะครับเป็นกลิ่นที่เขา discontinue ไปแล้วนะครับในช่วงนี้เนาะก็น่าจะต้องรอเวลาที่เขาแบบน่าจะพี่เอกเขาน่าจะประกาศอีกทีนึงว่าเขาจะกลับมา restock เมื่อไหร่นะครับแต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย แป๊บนึง มันเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่า มีความ dark มีความ masculine มีความชัดเจนของกลิ่นมากๆ นึกง่ายๆก็คือนึกถึงเจ้าของแบรนด์ My Perfume เลยก็คือนึกถึงพี่เอกมากๆเลยนะครับ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่รุนแรงเป็นกลิ่นหนักแน่น เป็นกลิ่น masculine ที่ทึบที่แน่นคุณภาพแต่ไม่ได้ตึบนะครับ ยังใช้ง่ายอยู่แล้วก็ยังดมง่ายอยู่ คือกลิ่นเนี่ย แน่นอนว่ามันแบบฉีดในช่วงกลางวันไม่ได้มันแบบไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ว่าฉีดในช่วงกลางคืนถ้าสมมติแบบปาร์ตี้ถ้าแบบหมดโควิดไปแล้วเนาะถ้าปาร์ตี้ไปสังสรรค์ไปงานพิธีการงานสำคัญอะไรเงี้ยกับเพื่อนของคุณอะไรเงี้ยหรือว่าคนรู้จักของคุณเนี่ยฉีดกลิ่นนี้ คนทุกคนจะจำกลิ่นคุณได้แน่นอนครับ มีความหนักแน่นมีความ masculine อะไรเงี้ยผมว่ากลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่กระจายตัวได้ดีมากๆแล้วก็ถ้าใครได้กลิ่นถ้าคนรู้จักของคุณได้กลิ่นเนี่ยต้อง จดจำคุณได้แน่นอนนะครับมาที่กลิ่นที่สามนะครับขอเป็นกลิ่นนี้แล้วกันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะเพราะว่ากลิ่นนี้ผมก็ หยิบมาพูดในหลายๆคลิปแล้วนะครับแต่ก็ยังเป็นน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่ามันควรจะอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เหมือนกันครับนั่นก็คือ Armaf Club de Nuit Intense Man นะครับเป็นกลิ่นที่รุนแรงแล้วก็เป็นกลิ่นที่ ฉุน ฉุนมากในช่วงเปิดแต่ก็ ให้เรารู้สึกถึง Creed Aventus ให้ความรู้สึกถึงสับปะรดทั้งสวนให้ความรู้สึกถึงไม้ birch ไม้ woody ที่มีความ smoky นะครับเป็นกลิ่นที่ถ้าคุณฉีดแรงเนี่ยแน่นอนทุกคนจะเวียนหัวแล้วก็คุณเองน่าจะเวียนหัวด้วยแต่ถ้าอากาศเย็นๆหน่อยหรือว่าแบบไม่ได้ร้อนมากคุณก็อยู่ที่การบังคับสเปรย์ของคุณเนาะแต่ว่าเป็นเป็นกลิ่นที่ทุกคนชอบ ถึงแม้ว่าดมที่ผิวเนี่ยดมแบบแบบเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นที่มีความ synthetic มากๆแต่ว่าดมอยู่ในอากาศเวลาที่คุณเดินผ่านใครหรือว่า คุณจะไปที่ไหนแล้วมันมีลมตีเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนของคุณได้กลิ่นอ่ะจะจำกลิ่นของคุณได้แน่นอนเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ โอเคทุกคนใช้ทุกคนชอบแต่ว่าเมื่อทุกคนแบบได้กลิ่นของคุณหรือว่าใครที่ได้กลิ่นคุณอ่ะก็จะเป็นผมรู้สึกว่าก็จะมี ความคิดในเชิงที่บวกมากกว่าความคิดในเชิงที่ลบเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่มันใช้ง่ายมันดูแบบ get compliment ได้ง่ายมากๆอะไรเงี้ยกลิ่นเนี้ยแล้วก็ มันเป็นกลิ่นที่สดชื่นแล้วก็มีความ smoky เข้ามาทำให้กลิ่นมันดูซับซ้อนมากขึ้นนะครับของโน้ตของ woody อะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงเปิดมีความ splash ของสับปะรดแล้วก็พวกโน้ตความสดชื่นต่างๆพวกเบอร์กามอตหรือว่าพวกอะไรพวกนี้นะครับทำให้เป็นกลิ่นที่ดูสดชื่นแล้วก็ performance ของเขาถือว่าทำได้ดีมากๆอันนี้เป็น Eau de Toilette แต่ก็ performance เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ มาอีกตัวหนึ่งนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะครับกลิ่นนี้ก็คือ Jean Paul Gaultier Le Beau นะครับเป็นกลิ่นที่ผมเปิดแบ่งไปให้สมาชิกในช่องของผมเนี่ยประมาณ สองถึงสาม คนแล้วนะครับก็ได้รับเสียงตอบรับที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับยังไม่มีใครบอกว่าลองแล้วไม่ชอบกลิ่นนี้นะครับมีแต่ทุกคนชอบนะครับแล้วก็ผมก็ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองกลิ่นนี้กัน ทุกคนเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามีความ unique ไม่แพ้กับตัวข้าวเหนียวมะม่วงเลยแล้วก็เป็นกลิ่นที่ มันไม่ได้มีความ โน้ตโน้ตน้ำหอมแบบมะพร้าวนะมันก็จะมีความแบบ เป็นโลชั่นกันแดดอะไรเงี้ยแต่ว่ากลิ่นเนี้ยไม่ได้แบบไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็มีความ unique มีความครีเอทีฟมากๆจาก Jean Paul Gaultier นะครับเป็นกลิ่นมะพร้าวเป็นกลิ่นที่แบบผมว่าฉีดง่ายกว่าตัวข้าวเหนียวมะม่วงแหละแต่ว่ามันก็แบบมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันถ้าแบบถ้าคุณไม่กล้าพออะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะใช้ยากนิดนึงแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าคุณใช้แล้วเนี่ยถ้าคุณกล้าใช้แล้วเนี่ยทุกคนจะจำกลิ่นของคุณได้แน่นอนเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ unique เป็นกลิ่นที่มีความครีเอทีฟมากๆจากตัวของ Jean Paul Gaultier นะครับในลายของ Le Male นั่นเองนะครับ เหลือสองกลิ่นนะครับอันนี้ผมก็ลืมไปว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นน้ำหอมคนไทยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น niche brand ที่ราคาอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะครับนั่นก็คือ Strangers Parfumerie นะครับ Caffeine Honey นั่นเองครับเป็นกลิ่นกาแฟเป็นกลิ่นน้ำผึ้งเป็นกลิ่นป๊อปคอร์นเป็นกลิ่น tobacco เป็นกลิ่น leather ที่แบบ โน้ตหนักๆเช่นกันเช่นเดียวกันกับตัว My Perfume เลยแต่ว่ากลิ่นนี้มีโน้ตกาแฟซึ่งผมรู้สึกว่า ดมกี่ทีก็ยังชอบอยู่แล้วดมกี่ทีก็ยังรักกลิ่นนี้อยู่มันเหมาะกับช่วงกลางคืนมันเหมาะกับอากาศเย็นๆอะไรเงี้ยมีความ dark and mysterious แล้วก็มีความ ให้ความอารมณ์แบบผู้ชายขี้เล่นให้อารมณ์แบบผู้ชายอบอุ่นอะไรเงี้ยเหมือนกลิ่นที่แบบคุณน่าจะอยู่กับแฟนมากกว่าอะไรเงี้ยถ้าแบบคุณฉีดแล้วเนี่ยแฟนคุณจะจำได้เลยว่าน้ำหอมกลิ่นนี้คือกลิ่นอะไรนะครับถ้าถ้าคุณบอกเขานะว่าคุณฉีดอะไรเนี่ยแล้วแบบฉีดบ่อยๆเงี้ยจำได้แน่นอนเพราะว่าเป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์มากๆแล้วก็เป็นกลิ่นกาแฟที่ผมรู้สึกว่ามีความพอดีระหว่างโน้ตอื่นๆที่แบบโน้ตหนักๆต่างๆอ่ะมัน blend ออกมาได้ดีมากๆแล้วก็คุณภาพมากๆนะครับจากแบรนด์ของ Strangers Parfumerie นะครับมาที่กลิ่นสุดท้ายนะครับกลิ่นนี้ก็เป็นน้ำหอมโคลนอีกเช่นกันครับแต่ว่าเป็นน้ำหอมโคลนที่ผมผม ในช่วงแรกเนี่ยที่ที่ผมทำคลิปกลิ่นนี้ไปอ่ะผมก็ได้ปล่อยขวดนั้นไปแล้วนะครับแต่ก็ได้ซื้อกลับมานะครับเป็นมือหนึ่งเหมือนกันครับตัวนี้ก็คือ Lattafa นะครับ Oud for Glory นะครับแน่นอนครับชื่อก็คือโคลนของตัว Initio Oud for Greatness นั่นเองนะครับซึ่งผมทำคลิปไป ไปประมาณ สองสาม คลิปได้แล้วนะครับแล้วก็ทำคลิปเปรียบเทียบระหว่าง dupe ของเขานะครับ dupe ของ Initio Oud for Greatness ที่มีตัว Alexandria Ouduction หรือว่า Afnan Supremacy in Oud ก็อยู่ในคลิปเดียวกันเช่นกันนะครับ เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าผมชอบกลิ่นนี้มากที่สุดแล้วเท่าที่ลองทั้งตัว Alexandria แล้วก็ลองทั้งตัว Afnan อะไรเงี้ยตัวนี้มันตอบโจทย์ผมมากที่สุดแล้วแล้วก็ performance ต่างๆการกระจายตัวต่างๆถือว่าทำได้ดีมากที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่า ผมก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันที่ขายไปในช่วงแรกนะแต่ว่าช่วงหลังที่ซื้อตัวนี้เข้ามาเนี่ยได้มาจากพี่วันนะครับที่แบบผมซื้อกับเขาบ่อยๆนะครับซื้อซื้อน้ำหอมกับเขาบ่อยๆอ่ะก็ได้ราคาที่ดีกว่าขวดแรกที่ผมได้มาด้วยซ้ำนะก็เป็นน้ำหอมที่มีความคุณภาพมีความ niche quality แล้วก็ตัวขวดของเขาก็มีน้ำหนักที่ดีพอสมควรถ้าคุณฉีดกลิ่นนี้ออกไปข้างนอกเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้เหมาะกับหน้าร้อนจ๋าๆหน้าร้อนเกินไปหน้าร้อนจัดๆช่วงแบบมีนาเมษาอะไรเงี้ยกลิ่นนี้จะไม่ค่อยเหมาะเพราะว่ามันจะทำลายล้างแล้วก็ถ้าเหงื่อออกบนผิวผมเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะ synthetic นะแต่ว่า ถ้าคุณฉีดเนี่ยที่อากาศเย็นๆฉีดกลางคืนก็ได้หรือว่าแบบช่วงเย็นๆที่อากาศแบบหนาวๆจัดๆเลยเนี่ยช่วงสิ้นปีของประเทศเราเนี่ยกลิ่นนี้ก็คือเป็นกลิ่นหนึ่งที่เหมาะมากๆนะครับแล้วก็น่าจะได้รับ compliment ได้เลยน่าจะได้รับคำชมไม่แพ้กับตัว Armaf Club de Nuit Intense Man เลยเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ ทุกคนน่าจะชอบได้ง่ายแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบถ้าคุณฉีดอย่างเงี้ยเพื่อนของคุณหรือว่าแฟนของคุณเนี่ยจะจำกลิ่นนี้ได้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นเจ็ดน้ำหอมนะครับที่ผมจะมาแชร์ในวันนี้นะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยที่จะทำให้คุณนะครับเป็นที่จดจำแน่นอนนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยแชร์กันหน่อยนะครับว่ามีน้ำหอมกลิ่นไหนบ้างนะครับที่คุณคิดว่าคุณฉีดแล้วเนี่ยเป็นที่จดจำนะครับในเรื่องของกลิ่นเองก็ตามหรือว่าในเรื่องของแบบคุณฉีดเยอะๆแน่นอนทุกคนได้กลิ่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะแบบเป็นในทางที่ดีหรือในทางที่ไม่ดีก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นกันนะครับหรือว่าอยากให้ผมเนี่ยทำคลิปแบบจัดอันดับก็ตามหรือว่าเจ็ดน้ำหอมห้าน้ำหอมแปดน้ำหอมสิบน้ำหอมยี่สิบน้ำหอมสามสิบน้ำหอมอะไรอีกก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่า ในช่องของผมเนี่ยก็อยากจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรคลิปวิดีโอที่แบบมีความสนุกแบบนี้หรือแบบว่าไม่ได้ซีเรียสไม่ได้แบบจัดอันดับที่มันเครียดจนเกินไปอะไรเงี้ยก็อยากจะมีคลิปประเภทนี้บ้างซึ่งผมก็ได้แบบทำไปบ้างแล้วอย่างเช่นกลิ่นแบบบลายบลายที่แบบผมเนี่ยผมซื้อมาแล้วขายทิ้งหรือว่ากลิ่นที่แบบ feel good เองก็ตามเนี่ย good vibes only อะไรเงี้ยหรือว่าเป็นกลิ่นที่แบบหรือว่าเป็นกลิ่นที่ผมได้กลิ่นแล้วถึงกับต้องอุทานออกมาอะไรเงี้ยคลิปวิดีโอที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบคลิปที่มีความสนุกสนานแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเหมือนได้เป็นอีกแนวหนึ่งของของตัวผมเนี่ยเพราะว่าผมผมก็รู้สึกว่ามันก็ต้องมีแบบคลิปแบบนี้มันแหละที่แบบมีความ เอ่อเฮฮามากขึ้นแล้วก็มีความแบบ วิชาการน้อยลงอะไรประมาณนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะว่าแบบอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกเป็น topic แบบไหนเป็นหัวข้อแบบไหนครับหรือว่าอยากจะให้ทำจัดอันดับหรือว่าน้ำหอมแบบไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับสุดท้ายนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ